ยินดีต้อนรับทุกท่าน รับชมการนำเสนอ วิจัยชั้นเรียน การพัฒนาทักษะการเขียนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงมาตรา ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โดยครูอัมพรนาคประสิทธิ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านซับตารี ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้การจัดการเรียนการสอนประสบปัญหาด้านการอ่านและการเขียน นักเรียนขาดทักษะด้านการเขียนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงมาตรา ข้าพเจ้าจึงได้จัดทำวิจัยเพื่อพัฒนาทักษะการเขียนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงมาตรา ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาการเขียนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ขอบเขตการวิจัย ประชากร นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนบ้านซับตารี ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบแปด คน ระยะเวลา ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิธีการดำเนินการวิจัย หนึ่ง วิเคราะห์ จัดทำโครงร่างของเนื้อหา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง และศึกษาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อออกแบบและสร้างนวัตกรรม สอง จัดทำโครงร่างของเนื้อหาการเขียนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงมาตรา โดยใช้ชุดแบบฝึก สาม นำแบบฝึกไปทดลองใช้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และนำมาปรับปรุงให้เหมาะสมกับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สี่ นำแบบฝึกเสริมทักษะไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้กับนักเรียนในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ ห้า บันทึกผล ผลการวิจัย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง จำนวน สิบแปด คน ได้รับการพัฒนาโดยใช้แบบฝึกการเขียนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงมาตราตามแนวคิด Brain-Based Learning นักเรียนร้อยละแปดสิบห้า มีทักษะการเขียนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงมาตราในระดับสี่ นักเรียนร้อยละร้อย มีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้ด้วยแบบฝึกในระดับดีมาก